ชุมชนคุณธรรม วัดฟ้าหยาด บ้านฟ้าหยาด ตำบลฟ้าหยาด อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร เป็นชุมชนที่มีประเพณีแห่มาลัย และการทำมาลัยข้าวตอกที่น่าตื่นตาตื่นใจ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับสำหรับชุมชนคุณธรรมวัดฟ้าหยาดนั้น อยู่ห่างจากกรุงเทพประมาณ 546 กิโลเมตร อยู่ห่างจากจังหวัดยโสธรประมาณ 43 กิโลเมตร และอยู่ห่างจากอำเภอมหาชนะชัย 1 กิโลเมตร เสน่ห์ของชุมชนแห่งนี้ มีงานประเพณีแห่มาลัยข้าวตอก ประเพณีที่ยิ่งใหญ่ มีเอกลักษณ์หนึ่งเดียวในประเทศไทย เป็นจุดเด่นของชุมชน และเป็นเอกลักษณ์ของชุมชน เมื่อเดินทางมาถึงยังที่แห่งนี้ เส้นทางการท่องเที่ยวแรก กราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์วัดฟ้าหยาด ชมพิพิธภัณฑ์มาลัยข้าวตอกวัดหอกล่อง สักการะศาลหลักเมืองพระเรืองชัยชำนะ และแวะเยี่ยมชมชุมชนทำมาลัยข้าวตอก สำหรับกิจกรรมที่น่าสนใจของนักท่องเที่ยวนั้น ในช่วงเทศกาลวันมาฆบูชา ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ชาวมหาชนะชัย จะทำมาลัยข้าวตอก มาสักการะบูชา แทนดอกมณฑารบตกแต่งให้เป็นมาลัยที่สวยงาม จัดขบวนฟ้อนรำแห่ไปถวายวัด และสถานที่สำคัญสำคัญ ในวันมาฆบูชาของทุกปี จึงเป็นที่มาของงาน บุญมาลัยข้าวตอก ประเพณีหนึ่งเดียวในโลก ในด้านที่พักโฮมสเตย์มีพร้อมรอต้อนรับนักท่องเที่ยว สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ นางสุวรรณาศิลาพล โทร 092 387 3219 ชุมชนคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง วัดฟ้าหยาด บ้านฟ้าหยาด ตำบลฟ้าหยาด อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร ได้นำหลักการ บวร บ้าน วัด โรงเรียน มาส่งเสริมพัฒนาให้เกิดโครงการสืบสาน รักษา ต่อยอดศาสตร์พระราชา สู่การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม บวร On Tour นำไปสู่การส่งเสริม สนับสนุน ให้ประชาชนมีความสุข มีแหล่งสร้างอาชีพและรายได้ เกิดความเข้มแข็งอย่างยั่งยืนต่อไป เที่ยวเพลินเจริญสุข สนุกกับประเพณีแห่มาลัยข้าวตอก ที่ชุมชนคุณธรรมวัดฟ้าหยาด บ้านฟ้าหยาด ตำบลฟ้าหยาด อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร อย่าลืมมาสัมผัสกันนะครับ